ฮือฮาภาพหลุดเดียร์น่ากับพระเอกลูกรักช่องวันสามสิบเอ็ดคนนี้ เป็นนางเอกอิสระสุดฮอตที่มีงานละครเข้ามาอย่างต่อเนื่องจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเดียร์น่าฟลิปโปและละครเรื่องล่าสุดคือวิมานสีทองทางช่องวันสามสิบเอ็ดแน่นอนว่าเดียร์น่าคือนางเอกของเรื่องส่วนพระเอกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือฟิล์ม ธนภัทรพระเอกลูกรักของช่อง ฟิล์ม ธนภัทรประกบนางเอกอิสระสุดสวยเดียร์น่า ฟลิปโปนอกจากนี้ยังมีนักแสดงดาวรุ่งนาน่าสวัญญาและเจี๊ยบพิจิตรา อย่างไรก็ตามแฟนๆก็รอติดตามอีกไม่นานเกินรอแน่นอนเพราะว่าละครเปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว